บุญคือเครื่องมือ ประเพณีคือเครื่องมือ
ประเพณีคือเครื่องมือ
ใช่ประเพณีบุญ 12 เดือนเป็นเครื่องมือ
ครับ
ให้คนมา คนเก่าได้ถ่ายทอดความรู้
ครับ
คนใหม่ก็ได้ไปสืบทอดความรู้
ครับ
เพื่อจะสืบทอดต่อๆ ไปจนถึงเฮาซุมื้อนี้
บุญ 12 เดือน
บุญ 12 เดือน เป็นวิธีถ่ายทอดความรู้ภูมิปัญญาของพ่อแม่ ถ่ายทอดให้ลูกได้รู้ ส่งสืบต่อไปเรื่อยๆ มันเป็นพลวัต
<laughs>
มานี่มันก็เป็นเนื้อหาที่มันเป็นประโยชน์กับ
ครับ
ลูกหลานได้เฮียนรู้เนาะ
ครับ
สมัยก่อนคนโบราณ เวลาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ก่อนสิเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ เขาสิมีพิธีกรรมเด้ เกี่ยวข้าวแล้วสิเอาข้าวมาขึ้นลานจั่งซี้
อืม
ทาลานก็เอาขี้งัวขี้ควายมาทาลานนะทำพิธีเหมือนให้ความเคารพนะ
ครับ
เขาก็เลยเอิ้นบุญคูณลาน เดือนอ้าย
ครับ
เดือนอ้ายเดือนยี่เนี่ย สองอย่างนี่เป็นบุญคูณลาน เกี่ยวกับเฮ็ดลาน
อืม
เอาข้าวขึ้นลาน คือเหมือนทำความเคารพ ให้เห็นว่าเฮ็ดลานเพื่อหยัง เป็นหยังจะเอาขี้ควายมาทา
ครับ
เพื่อป้องกันบ่ให้เวลาเอาข้าวไปกินมันสิบ่มีดินปนไปนำ เพราะขี้ควายทาแล้วมันก็จะเหมือนซีเมนต์นะ
อืม
เหมือนพิธี เหมือนให้ความเคารพให้คนเห็นประโยชน์ของขี้ควาย นอกจากเอาไปใส่ผักใส่หญ้าแล้วยังเอามาทาลาน เฮ็ดลาน เอาข้าวมาเก็บได้ เขาก็สิที่มีทำพิธีเฮ็ดบุญ
ครับ
คันเฮ็ดบุญปุ๊บเนี่ยมันเป็นเครื่องมือเป็นกิจกรรมของคนชาวพุทธ มันสิได้มาร่วมกัน มาฮู้เห็นนำกัน
อืม
พอฮอดเดือน 3 เนี่ย บุญบ้านข้าวจี่จั่งซี้ เดือน 3 บุญข้าวจี่แม่นบ่
ครับ
บุญข้าวจี่ แต่ก่อนอีสานเฮาก่อนสิเอาข้าวใหม่ออกมาสีกิน ข้าวเก่ามีเท่าใดเขาสิเอาออกมาหมดเด้ เอามาแปรรูป
อื
เขาเลยเอาไปเฮ็ดบุญข้าวจี่
ม
บัดนี้ก่อนสิเอาข้าวใหม่มาสีกิน
ครับ
เหมือนให้ความเคารพ ทำบายศรีสู่ขวัญ เอาข้าวเก่ามาแปรรูปเฮ็ดบุญ เฮ็ดข้าวจี่ เฮ็ดข้าวเขิบ เฮ็ดข้าวต้ม ข้าวหนม
ครับ
สารพัดอะ จะมีงานบุญ
ครับ
มันก็จะมีจุดนัดพบเฮ็ดบุญกันตามวัด
อื
แต่ละวัด คนก็สิ
ม
ผู้นี้ก็จี่ข้าวมา ผู้นั้นก็เฮ็ดข้าวเขิบมา ผู้นี้ก็
ครับ
หลักๆ ก็คือที่เห็นชัดก็คือข้าวเกรียบนั่นแหละ เห็นบ่
ครับ
เวลาเฮ็ดข้าวเกรียบ เขาเอาข้าวเหนียวไปนึ่งข้าวเหนียว แล้วข้าวเหนียวนึ่งแล้วเอามาตำ ตำจั่งใดมันสิบ่ติดสากติดครก มันก็จะมีกระบวนการต้องเอาน้ำ น้ำนั้น น้ำซื่อๆ บ่ได้ ต้องน้ำจากรากเครือตดหมูตดหมา
อืม
เพราะรากเครือตดหมูตดหมาเป็นยา
น้ำพอนะ อืม
แม่นบ่ เป็นยาแก้ไข้
อ๋อไอ้เครือต้นหมาเนี่ยเป็นยาแก้ไขป่ะพ่อ
แก้ไข้ เพราะมันสิเป็นการเปลี่ยนฤดูแล้วจากฤดูหนาวไปสู่ฤดูร้อน เฮ็ดจั่งใดเด็กน้อยมันสิได้กินขนม ที่ เป็นทั้งอาหารและยา เพราะข้าวเกรียบเนี่ยเขาสิใส่น้ำเครือตดหมูตดหมา
อืม ครับ
นั่นแหละก็ให้เด็กน้อยได้กินขนม
อืม
โดยเฮ็ดจั่งใด ที่เป็นการถ่ายทอดความรู้ภูมิปัญญาเฮ็ดขนมจากเขา ให้สืบต่อรุ่นต่อรุ่น
ครับ
เวลาเฮ็ดขนมก็สิบ้านไกลกันก็สิมาโฮมกันเฮ็ดได้บ่ล่ะห่อข้าวต้มขนม เวลาไปตำข้าว เหนียวนึ่งสิมาเฮ็ดข้าวเกรียบว่าวนี่ มันต้องเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้มันต้องช่วยกันเด้
ครับ
เด็กน้อยก็ได้เห็น มันเป็นพิธีถ่ายทอดภูมิปัญญานั่นแหละหลักๆเป็นเครื่องมือ
อืม ครับ
พอเดือน4จังซี้ บุญเทศมหาชาติ ที่จริงบุญเทศมหาชาติเนี่ยเขาจะได้เห็น ให้คนได้เข้าวัดเขาว่าไปฟังธรรมเขาเทศมหาชาติเทศใบลาน
ครับ
เรื่องเล่าวของพระไตรปิฎกสมัยนั้น ได้ฮู้ แต่มีให้คนรู้ฮู้จักเขาวัดเขาว่าไปฟังเทศฟังธรรม
อืม ครับ
ได้ไปฟังพระเทศบ้างแปลบ้างนะ
อืม
คนก็จะไปร่วมกัน เวลาคนไปร่วมกันมันก็จะเกิด การแลกเปลี่ยน เพราะฉะนั้นประเพณีเป็นแค่เครื่องมือ
ครับ
ให้คนได้เรียนรู้ภูมิปัญญาสืบทอดภูมิปัญญา ให้คนเกิดความรักสมานสามัคคีกัน
ครับ
ต่อกัน พอเดือนห้านี่ก็ เล่นสงกรานต์
อืม
ให้คนฮู้ว่า เนี่ยดั้งเดิมบรรพบุรุษเฮานี่เป็นมื้อปีใหม่เด้นี่ปีใหม่ไทยเฮา ปีเก่าสิผ่านไปปีใหม่สิมานี่
ครับ
เดือนห้านี่ถือว่าเป็นวันปีใหม่ไทย
ปีใหม่ไทย
ปีใหม่ไทย เพราะฉะนั้น ลูกหลานไปเที่ยวไสก็แล้วแต่ หยุดยาวกลับมา ขอพรจากผู้เฒ่าที่มีการรดน้ำดำหัวให้ผู้เฒ่า
อืม
สมัยก่อนๆเนี่ยประเพณีสงกรานต์นี่เขาจะเน้นเรื่องกีฬา
ครับ
ที่เล่นกันเป็นทีมอ่ะ
ครับ
เล่นชักเขย่ออย่างเช่นว่า
ชักเกยอร์
ชักเขย่อเล่นบอกม้าหลังโปกเล่นบอก หยังนะ
อ่า
ที่เล่นกันเป็นทีมอ่ะหมอนซ้อนผ้าเล่นกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
หมอนซ่อนผ้า อ๋อ
ช่วงมาเล่นก็จะมีผู้เฒ่าคอยเบิ่ง คนในหมู่บ้าน <coughs> บางทีลูกหลานไปเฮ็ดงานคนละเมืองคนละจังหวัด ไปอยู่มันบ่ฮู้จักกันเด้
ครับ
มันสิมาฮู้จักกันตอนมาบ้าน มันก็จะได้บอกอันนี้ลูกอานี่ลูกอาวอันนั้นลูก
อืม
ลุงลูกป้ามันก็จะได้ฮู้ว่าเป็นญาติพี่น้องกัน
อืม
เวลาไปเฮ็ดงานอยู่ต่างถิ่นไปเฮ็ดงานในเมืองใหญ่ๆเมืองหลวงกรุงเทพมันสิบ่ได้ไปสมสู่ไปเป็นบ่พี่น้องสิบ่ได้ไปเอากัน
อืม
คันอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์พี่น้องเลียดชิดแม่นบ่
แมนครับ
มันได้ให้ <coughs> หยังก็ อ่อนแอบ่เซลล์อ่อนแอ
แมนแมนครับพ่อเซลล์จะได้ออนแอร์
ใช่สิได้อ่อนแอ
แมน
เวลาไปเล่นสงกรานต์มันก็สิเล่นเดี๋ยวนี้มันบ่แทบสิบ่มี
อ๋อ แมนพ่อ
มีแต่มาตั้งวงกินเหล้ากันซื่อๆเนื้อหาเดิมก็คือ
ครับ
สิเล่นกีฬาเป็นหลักยามมื้อแลงก็สิ พากัน ไปหารดน้ำผู้เฒ่าผู้แก่
อืม
<coughs> พอฮอดเดือน6เดือน6นี่บุญเบิกบ้าน
บุญเบิกบ้าน
บุญเบิกบ้านเฮาสิสังเกต แต่ละบ้านมันก็จะมีหลักเมืองและกลางบ้าน อย่างบ้านพ่อจะมีหลักกลางบ้านบ่
ครับ
อันนั้นก็สิทำพิธีทำบุญเบิกบ้าน แล้วทุกบ้านก็จะเขาสิลากด้ายสายสิญจน์เมรุไปบัดนี้ทุกบ้านก็สิเอาสายสิญจน์ไปคล้อง
อ๋อ
ยามมื้อแลงพระสิเจริญพระพุทธมนต์
ครับ
สิได้ เฮ็ดให้สังคมชุมชนอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพก็สิแข็งแรงมันสิเข้าหน้าฝนแล้วเด้อ
อื
สิได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วเนี่ย
ม
เหมือนเอาพระมาสวดสะเดาะเคราะห์หมดนะทุกคนก็สิเฮ็ดกระทงหน้างัวไปเห็นบ่
อ๋อ ครับ
พระสวดมนต์ยามมื้อเช้าก็ทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วพระก็สิเหมือนพรมน้ำมนต์ เฮาก็มีหยังเฮาก็สิเอา สิ่งบ่ดีทั้งหลายบางคนก็เฮ็ดกระทงแล้วก็ตัดเล็บมือตัดผมใส่กระทงเอาความบ่ดีทั้งหลายไปปล่อย
ครับ
ถึงที่เวลาเราเฮ็ดนา เป็นกุศโลบายให้คนไปทำบุญร่วมกัน หลักๆเพื่อจะให้ คนในชุมชนเนี่ยได้ไปคุยกันนั่นแหละ
อืม
เขาจะคุยถึงคนเวลาคุยกันก็จะคุยถึงเรื่องอดีต
แมนแมนพ่อ
ปีที่แล้วเจ้าเฮ็ดข้าวอิหยังแน่เนี่ยแม่นบ่
เออ
มันสิถึงฤดูกาลเฮ็ดนาแล้ว ปลูกข้าวอิหยังแน่ข้าวอิหยังปลูกแล้วได้ดีบ่จังซี้ปีนี้มีข้าวปลูกหลายบ่สิได้หยิบยืมกันหยิบยืมกัน
อ๋อ
เสร็จแล้ว ก็สิฮู้ว่าปีต่อไปเนี่ยผู้ใดสิเฮ็ดนาปลูกข้าวอิหยังแน่
สิพอปลูกหยังแน่
สิเพาะปลูกหยังแน่มีพันธุ์อิหยังแน่พวกธัญพืชทั้งหลายพันธุ์บักอื้อบักแตงบักพริกบักเขือสารพัดเมื่อก่อนคนเวลาไปเฮ็ดนามันสิมีผักมีสีใบตามโพนไร่โพนนาเด้
อ๋อ ครับ
นั่นน่ะ
อืม
นั่นแหละสิถึงเวลาเฮ็ดนาแล้ว ก็เลยทำบุญเพื่อให้เป็นสิริมงคล
ครับ
เหมือนสะเดาะเคราะห์นั่นแหละเป็นกุศโลบายหลักๆก็เพื่อจะให้คนไป
อืม
แลกเปลี่ยนถึงพันธุ์ข้าวต่างๆในแต่ละชุมชน
ครับ
ซึ่งแต่ก่อนมันมีหลากหลายมาก
ครับ
นะพันธุ์แต่ก่อนบ้านเฮาโดยเฉพาะอีสานเฮาเฮ็ดข้าวจะมี ข้าวเบาข้าวกลางข้าวหนักนี่แม่นบ่
ครับ
นั่นแหละมันจะมีพันธุ์ข้าวต่างๆแลกเปลี่ยนกัน
อืม
พอถึง แล้วก็จะมี ต่อด้วยบุญบั้งไฟพร้อมในทางเที่ยทางละมัวก็เฮ็ดบุญบั้งไฟต่อเลย
อืมช่วงนี่น้องพ่อนะสิมาถึงนี่นะ
บุญ ช่วงนี้บุญบั้งไฟ เดือน 6เดือน 7เนี่ยจะบุญบั้งไฟแล้วบุญบั้งไฟกันหมายถึงว่า ที่ได้ให้บั้งไฟนี่เป็นตัวแทนไปสื่อสารบอก พญาแถน
อืม
ถึงเวลาชาวไร่ชาวนาสิเฮ็ดนาแล้วเด้อ
เออ
ให้ฝนตกลงมาเด้อ ให้บั้งไฟเป็นสื่อกลางพญาแถนไปบอกพญาแถนให้ฝนตกมาชาวไร่ชาวนาสิได้ลงเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เออ เออ ครับ
พอฮอดเดือน 8อ้าวมีบุญอีกแล้ว บุญเข้าพรรษา
อ๋อ
เพราะฉะนั้น จากเข้าพรรษาเนี่ยเดือนวันอาสาฬหะวันเข้าพรรษานี่ ลูกผู้ใดพ่อบวช ก็สิให้ไปบวชยามเข้าพรรษา
อ๋อ
เฮ็ดบุญเข้าพรรษาเพราะเข้าพรรษา3 เดือนเนี่ยคนบวชก็สิได้ไปศึกษาพระธรรมวินัยใน3 เดือน ไปบวช อาจารย์เจ้าวาดวัดก็สิได้สอนสั่งเนาะ
ครับ
เนี่ยคือบุญเข้าพรรษาเป็นกุศโลบายให้คนไปบวชยามเข้าพรรษาคันบวชยามเข้าพรรษามันสิอยู่ได้ครบถ้วนไตรมาสเด้3 เดือน
3 เดือนครับ
ช่วงเข้าพรรษานี่ก็จะมีบุญอย่างเนี้ย พอฮอดเดือน 9ก็จะมีเขาบุญเขาประดับดิน
เขาประดับดิน
บุญเขาประดับดินเนี่ย หมายถึงว่า ชาวบ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วเขาเริ่มเขียวเริ่มงามแล้ว เวลาเฮ็ดเขาประดับดินเนี่ยก็จะมี ข้าวหวานอาหารข้าวก็เอาไปนาเอาไปใส่นา
ครับ
ใช่ไหมเหมือนของหวานเอาไปให้แม่พระธรณีนั่นแหละ
อืม ครับ
แม่พระธรณีก็จะได้ดูแลต้นเขา
อ๋อ
เรียกว่าบุญเขาประดับดิน พอฮอดเดือน 10บุญกายาศาสตร์
เอากายศาสตร์
บุญกายาศาสตร์ บุญกายาศาสตร์ก็ เหมือน เขาเริ่มสิแปรรูป เขาไม่อีกน้อยบอกก็สิออกมาแล้วก็เริ่ม เรียนรู้วิธีแปรรูปข้าวแล้ว
อ๋อ
เบื้องต้นก็เอามาขั่วข้าวตอกแตกนี่
เออ
แม่นว่าเฮ็ดบุญกายาศาสตร์แล้วก็ไปแจกจ่ายยามเฮ็ดบุญแล้วก็เอาสาข้าวสารไปยายนำให้นำหน้าเป็นความเชื่อเฮาเนาะ
แมนแมนครับ อื
เพื่อให้กับ
ม
เครือญาติหรือปู่ย่าสังกะสีอะไรที่ตายไปแล้วเห็นมารับส่วนบุญหมดนั่นนะแม่นบ่
ครับ
พอเดือน 11ก็บุญออกพรรษาอีกละ
อืม
บุญออกพรรษาก็ให้เป็นกุศลให้คนได้รู้จักแบ่งปันได้ไปทำบุญบุญออกพรรษาไปทำบุญ
อืม
ได้ออกพรรษาไปได้ทำบุญกัน พอฮอดเดือน 12ก็ทำบุญอีกแหละ บุญลอยกระทง
อืม
บุญลอยกระทงเฮ็ดหยังต้องเฮ็ดกระทงไปลอย ก่อนที่ลอยกระทงก็ต้อง เคารพคารวะแม่น้ำแม่พระคงคา ที่ผ่านมาเคยล่วงเกินมาปีนึงเต็มๆเนี่ยมาขอขมาลาโทษเนี่ยนะเหมือนไปบูชาแม่น้ำนั่นแหละลูกเดือน
อืม อ๋อ
12บุญลอยกระทง ที่จริงทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพื่อให้ปลูกฝังสร้างสำนึกให้คนเคารพ เคารพต่อ
ธรรมชาติบ่พ่อ
ธรรมชาติที่มีอยู่ที่เฮาได้อยู่ได้อาศัยได้กิน
อืม ครับ
คนนี่ก็ขาดน้ำก็บ่ได้เด้จังซี่แม่นบ่ล่ะขาดอาหารก็บ่ได้เพราะฉะนั้น
ครับ
ทุกบุญสิเน้นเรื่องอาหารเป็นหลักเด้สังเกตเบิ่งเด้อเฮ็ดบุญเวลาเฮ็ดบุญสิมีขนมนมเนยต่างๆและเป็นวิธีถ่ายทอดความรู้ภูมิปัญญา
แม่นครับ ครับ
ของพ่อแม่ถ่ายทอดให้ลูกได้รู้ส่งสืบต่อไปเรื่อยๆมันเป็นพลวัต
อืม อืม
ประมาณนี้เพราะนั้นเขาเลยใช้ประเพณีบุญ12เดือนเป็นเครื่องมือ
ครับ
ให้คนมา คนเก่าได้ถ่ายทอดความรู้ คนใหม่ก็ได้ไปสืบทอดความรู้
ครับ ครับ
เพื่อจะสืบทอดต่อไปจนถึงเฮาซุมื้อนี้
อืมบุญ12เดือน
บุญ12เดือน
นี่ บุญคือเครื่องมือ
บุญคือเครื่องมือประเพณีคือเครื่องมือหนึ่ง
ประเพณีคือเครื่องมือ